เดี๋ยวเราจะพาไปดูงานกำแพงกันดิน Enjoy Home เฟส8 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมากันนะครับ ว่าต้องขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยว่า มันจะสวยงามอลังการขนาดไหน ตอนนี้เราเดินทางมาถึงงานโครงสร้างหลังที่ 8 ที่ 9 Enjoy Home เฟส8 แล้วนะครับ คู่หน้าว่ากันเถอะคู่หน้านี่จะเป็นหลังที่สวยมากๆบอกไว้เลยใครได้เป็นเจ้าของ โชคดีตลอดชีวิต <laughs> เพราะที่สวยมากๆทำเลดี ด้านหน้าติดถนน9 เมตร 30โอ้โหหายากๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะพาไปดูงานกำแพงกันดินที่เราสร้างขึ้นฝั่งติดกับสถาบันสร้างท่านเจ้าของโครงการ ทีมงานเราท่านใดที่มาก่อนหน้านี้ยังโล่งๆอยู่ยังไม่เห็น ที่มาพัฒนาฝั่งด้านข้างตรงนี้นะ ถ้ามีโอกาสได้แวะมารอบใหม่จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงแตกต่างแต่บอกเลยครับ ดีขึ้น ดีขึ้นสวยขึ้น มาตรฐานโอเคสวัสดีครับคุณนัท ด้านหลังผมเห็นไหม เราหาระยะ ระหว่างจาก ระยะห่างระหว่างเสา2 เมตร นะครับขุดหลุม footing เทลีนตั้งเสา ใส่ตะแกรงแล้วก็เท footing ของเสากำแพงกันดินนะของเสาตัวไอ แล้วเราก็เทคาน โอ้โหคานใหญ่เลย นะฮะคานด้านล่างเห็นไหมใหญ่เลย แล้วก็วางแผ่นสำเร็จ วันนี้ก็มีการ เก็บงานยาแนวหยอดน้ำปูน ตามจุดต่างๆเดี๋ยวจะพาไปดูกัน และเตรียมทำสเตย์ แล้วก็เท คานด้านในคู่ขนาน เพื่อ ดึงกำแพงไว้ ถ่วงกำแพงไว้ไปด้านในไม่ให้ หงายออกมาด้านนอก โอเคนะเดี๋ยวจะพาไปดูหน้าตาประมาณไหนยังไงมาตรฐาน แบบ เหลือเฟือ เอาอยู่แน่นอน ฝั่งหลังที่1หลังที่2เราก็ทำยาวไปสุดแนวแล้วก็ถึงด้านหลังแล้วนะครับ ที่ผ่านมาไม่มีปัญหาอะไรเลย ดีมากๆเดี๋ยวจะพาไปดูงานกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Enjoy Home Phase 8 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา นี่สถาบันสร้างท่านเจ้าของโครงการ ฟึบนี่ สถาบันสร้างท่านเจ้าของโครงการใครที่มาสัมมนาสดจะมาเรียนกันภายในนี้แหละครับ ติดแอร์มีพัดลมโอ้ยอาหารอร่อยมากๆสัมมนาสดสอนมือใหม่สร้างบ้านให้ขายดีรุ่นต่อไปวันที่ 14-15 มกราคม 66 เลยนะครับ ปีหน้ากันเลย 14-15 มกราคม 66 รอบหนึ่งเรารับเพียงแค่ 20 ท่านเท่านั้น พาตัวเองมาเรียนรู้กันได้ 0933296737 หรือว่า ID Line EJHome 909 เรียนรู้จากหน้างานจริงด้วยออกมาจากห้องก็เจอหน้างานจริงเลยใกล้ๆนี้ บอกทุกข้อมูลทุกความลับ จองสิทธิ์มาก่อนได้นะสอบถามกันมาก่อนได้ โอเคเดี๋ยวพาไปดูกัน นี่ครับ อันนี้คือ สถานที่เรียนสัมมนาสด เมื่อก่อนแนวนี้ จะเป็นต้นไม้แนวเขต ระหว่าง สถาบันกับ Enjoy Home Phase 8 ใช่ไหมครับ ตอนนี้ เรามีขอบเขตชัดเจนครับผม เรามีกำแพงขึ้นมาแล้วครับเป็นกำแพงกันดิน เพราะที่ ถมพอสมควร นะครับ1 เมตรขึ้นไปว่างั้นเถอะ อันนี้ด้านนอกนะถ้าว่าจริงๆคือด้านนอกของกำแพง นะ คานเราก็จะประมาณนี้เลยโอ้โห ใหญ่โตใหญ่โต แล้วก็เสา ขึ้นมาอย่างนี้ เสาขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็จะมีเหล็กที่เรายึดไว้ ยึดเพื่อที่จะไปดึงเป็นสเตย์ แล้วก็ใส่แผ่นสำเร็จอันนี้ความกว้างแต่ละช่องคือ2 เมตรนะครับ สวัสดีครับพี่เก่ง หนาวหรือเปล่าหนาวหรือเปล่าได้ปลาไหมได้ปลาหรือเปล่าครับ เดี๋ยวงานรออีกนิดนึงรออีกนิดนึง <laughs> เดี๋ยวแจ้งสายด่วนเดี๋ยวแจ้งสายด่วน แล้วก็วางแผ่นตีไป4 แผ่น บางจุดก็3 แผ่นด้านหน้า3 แผ่นช่วงนี้ก็4 แผ่น แล้วเขาก็ เก็บงาน ตามร่องตามขอบข้างนี้นะแล้วก็หยอดน้ำปูน ในร่องนี้นะครับในร่องเสาเนี่ย หยอดน้ำปูนในร่องเสาเนี่ยก็เพิ่มความแข็งแรง หยอดน้ำปูนลงไป เพิ่มความแข็งแรง ไม่ให้แผ่นเคลื่อนตัว ยาแนวด้านในก็ต้องเก็บงานด้วยนะครับยาแนวด้วย ประมาณนี้นะฟึบโอ้โห เป็นไงครับงานผ่านไหมงานผ่านไหม เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้ท่านเจ้าของโครงการก็หา ซอกหาหลืบเข้าเล็กๆ <laughs> ด้านข้างตรงนี้ ปกติเราจะเดินผ่านตรงนี้แหละครับ เข้าออกได้นี่แต่ไม่เป็นไรสะดวกเยอะ นี่ครับ ด้านในก็จะเป็นคานที่เราวิ่งคู่ขนานอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีเหล็ก ที่เราจะดึง ตัวสเตย์ต่อไปเนี่ย ดึงกับเหล็กตัวนี้ นะ ทุกต้น ดึงทุกต้น เมื่อเรามีการถมดินดินก็จะมากดทับตรงนี้ไว้ ดินก็จะมากดทับตรงนี้ไว้ นะ นี่เทคานใหญ่เลยนะประมาณ40 คูณ30เทคานใหญ่เลย โอ้ แล้วก็ดึง เสาไว้ทุกต้น ด้านในนะครับด้านในถ้าอยู่ๆเราถมสูงเกิน1 เมตรแล้วมีเพียงแค่เสาอย่างนี้ หรือว่าดึงสเตย์เป็นจุดๆก็อาจจะไม่แข็งแรงมากพอ แต่ Enjoy Home ของเราคือทำทีเดียวให้จบไปเลย เอาแบบดีไปเลยไม่ต้องมา พะวงกลับไปกลับมาตรงนี้ อันนี้เพิ่งเทวันนี้นะครับนี่ตัวคานคู่ขนานด้านในเนี่ย ฟุบแล้วเขาก็จะ มามัดเหล็กตรงนี้ แล้วก็ใส่แบบแล้วก็เท มันก็จะดึงกันไว้ กำแพงเราก็จะไม่หงาย ไปฝั่งสถาบัน เพราะดินที่เราถมจะถูกกด ตามแนวตรงนี้ เข้าใจตรงกันไหมครับดินที่เราถมบางที่เขาก็ใส่เป็นจุดๆนะครับ บางที่เขาใส่เป็นจุดๆของเราประมาณนี้เลย พวกนี้คือเป็นงานเกี่ยวกับสาธารณูปโภค กำแพงกันดินระบบท่อต่างๆอะไรพวกนี้มันจะเดินควบคู่กันไป และไปเกี่ยวข้องทวีคูณกับเงินค้ำประกัน 100% นี่แหละครับคือความยุ่งยากของการจัดสรรขนาดเล็กพิเศษ หรือว่าจัดสรรจิ๋ว ถ้ายังไม่ต้องจัดสรร พวกสาธารณูปโภคบางส่วน เราค่อยๆทยอยทำแล้วไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับการค้ำประกัน ไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับการค้ำประกันแล้วพัฒนาบางส่วน บางจุดเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปลงหม้อปงหม้อแปลงเยอะแยะมากมายขนาดนั้นเอาสัก 2-3 หลังก่อน ก็ได้โอนแล้ว นะ ด้านหน้าเราจะใส่3แผ่นเห็นไหมครับ เอาไอ้ตัวหยาบไว้ ด้านในนะเห็นไหม แผ่นสำเร็จมันจะมี หน้าที่เรียบกับหน้าที่หยาบๆนี่คือด้านในของมัน หยาบๆไว้ฝั่งนี้ นี่ เก็บงาน ด้านนอกทำเรียบกว่าด้านในนะไอตัวปูนยาแนวนี่ <laughs> นอกจากเก็บร่องตรงนี้แล้วต้องหยอดน้ำปูนด้วยนะครับนี่ซอกนี้หยอดน้ำปูนด้วย จะไม่ให้กำแพงกันดินของเราเคลื่อนตัวได้ง่ายจนเกินไป แล้วก็จะแข็งแรงช่วยได้ ทีมงานบอกมาทีมงานบอกมา ถ้าตั้งอย่างนี้โอกาส ที่จะไม่อยู่นี่สูงเขาก็เลยต้องมี ตัวดึงมันไว้ ที่เขาบอกว่าเป็นสเตย์เนี่ยแหละครับเป็นสเตย์แต่ของเราใช้ลักษณะของการวิ่งคานคู่เลย ของเราวิ่งคานคู่เลย อันนี้เป็นคานด้านใน คู่ขนานกับคาน ของกำแพงกันดินนะ เมื่อกี้นี้ด้านนอกที่เราพาดูกำแพงกันดินเห็นไหมครับคานมันจะโผล่ขึ้นมา แต่พอมาด้านในปุ๊บมันก็จะมีระดับของดินที่ใกล้เคียงกันแล้วเพราะเขาปรับก่อนหน้านี้เห็นไหมคานของ ระยะ แต่เสาแต่ละต้นมีคานด้วยแล้วก็วางแผ่นสำเร็จลงไป ส่วนคานด้านในเนี่ย เป็นคานที่เราจะใช้ ดึง ไอ้ตัวสเตย์ตรงนี้เข้ามากับเสานี้ กับเสารั้วแต่ละต้นแต่ละต้น ตรงนี้ไม่เกี่ยวข้องกับแผ่นสำเร็จอะไรแล้วนะ ตรงนี้ไม่ต้องมาวางแผ่นสำเร็จหรือว่าไม่ต้องมามีเสาตั้งขึ้นอะไรแล้วนะ เดี๋ยวเขาก็จะ เอียงไปเนี่ยเขาก็จะ โน้มเหล็กไปหากันนี้แล้วก็มัดเข้าหากัน ใส่แบบแล้วก็เทมันก็จะเป็นตัวดึงไว้ตัวรั้งไว้ไม่ให้กำแพงหงายออกไป เพราะเป็นกำแพงกันดินที่ถม ดินสูงเกิน1 เมตรนะครับ ถมสูงพอสมควร อันนี้3แผ่นนะถัดไป4แผ่นนะครับ ถัดไป4แผ่น เราถมดินก่อนถึงทำกำแพงตามหลัง แต่เราเว้นระยะในการแนวเขตในการทำกำแพงไว้เพราะเราไม่ได้ถมดินแบบจนเต็มพื้นที่เลยเราเว้นระยะไว้ ก็สามารถทำงานได้ หรือเราจะทำกำแพงกันดินก่อนก็ได้ถ้าท่านใดมีทุนเยอะมากมายเนี่ยทำไว้ก่อนเลยแล้วก็ถมดิน ตามหลังไปก็ได้แล้วแต่ครับทำได้เหมือนกัน ที่จริงพวกกำแพงกันดินพวกการถมดินอะไรพวกนี้ เกิน 2,000 ตารางเมตรนะ จำได้ไหมจำได้ไหม เกิน 2,000 ตารางเมตรจะต้องขออนุญาตแล้วเขาจะมีระยะเวลาให้เราดำเนินการนะ เขาจะมีระยะเวลาให้เราดำเนินการ เสร็จภายในกี่วันกี่วัน แต่ส่วนใหญ่ ก็เห็นถมกันเรื่อยๆตลอด <laughs> ใช่ไหมเพราะอะไรครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็จะแกะแบบ บ่มปูนนิดหน่อย นะครับแกะแบบแบ่งบ่มปูนแล้วก็ใส่แบบเทไอตัว เสาเอ็นตัวนี้ ยาวตลอดแนวเลยนะครับเราใส่ทุกต้นเลยนะครับเราใส่ทุกต้นเลยเหล็ก4เส้น เอาอยู่เอาอยู่ไม่ ขยับเขยื้อนไม่ไหวติงไปไหนแน่จากประสบการณ์เฟส5ของเราด้านหลังก็ถมสูงพอสมควรเหมือนกันก็มีกำแพงลักษณะนี้นะครับเอาอยู่เอาอยู่โอเค นะฮะ แนวยาวไปเลยรอบนี้เราทำ บริเวณด้านหน้าคือบริเวณของระยะของถนน ยาวไปสุด หลังที่9เลยบ้านหลังที่9ไปประมาณสัก3 เมตร ยังไม่ได้ทำสุดแนวเขตนะครับก็เหลืออีกประมาณ เท่าไหร่ล่ะ12 4อีกประมาณ45 เมตรประมาณนี้ เหลืออีก45 เมตรก็จะสุดแนวเขตแล้ว โอ้โหเป็นต้นทุนพอสมควรเหมือนกันนะ ฟุบเห็นไหมครับเห็นอะไรไหม ยังไม่ได้เปิดไฟเลย ท่านเจ้าของโครงการเพิ่งมาถึง นะครับถ่ายรูปเซลฟี่นิดหน่อยแล้วผมก็ไลฟ์ อย่างที่บอกครับเราซึ่งเป็นเจ้าของโครงการเมื่อมาถึงหน้างานจะต้องทำอะไรบางสิ่งอย่างเกี่ยวกับออนไลน์ก่อนเป็นอันดับแรก ตามคอนเซปต์ของเราโอเคไหม ปกติต้องได้เปิดไฟแล้ว เปิดไฟโชว์ยามเย็นใครขับรถผ่านไปผ่านมาเขาก็เห็นความสวยงามบางครั้งเข้ามาหาเพื่อนเขามาหาญาติพี่น้องเขา หาคุณพ่อคุณแม่แถวๆนี้บ้านสวยจังเฮ้ยแถวนี้ก็มีบ้านสวยๆอย่างนี้เหรอเฮ้ยเขาขายราคาเท่าไหร่อยากที่กลับมาอยู่บ้านเนี่ยอยากที่มาอยู่ใกล้ๆเพื่อนอย่างเงี้ย เกิดการขายเกิดขึ้นได้นะครับเนี่ย เดี๋ยวจะไป เปิดไฟเดี๋ยวจะไปเปิดไฟแต่ก่อนที่จะไปเปิดไฟเรามาดูหลังที่8คือคู่หน้า คู่หน้าด้านขวามืออันนู้นเป็นคู่หน้าฝั่งซ้ายมือตามผังเนี่ยคือเรานับเป็นหลังที่8แล้วก็ที่9 12 หลังเท่านั้นนะครับบอกว่าเลยใครที่ได้เป็นเจ้าของบ้าน Enjoy Home Phase 8ถือว่าโชคดีสุดๆเพราะมีเพียงแค่12หลังเท่านั้น ส่วนตัวดีมากๆน่าอยู่สุดๆฟึบหลังที่8พรุ่งนี้มีเทพื้นครับเราเทพื้นภายในบ้านหนา10 เซน ของเราเมื่อเทคานคอดินเรียบร้อยแล้วเราแกะแบบแบ่งบ่มปูน เอาดินเข้าตัวบ้านแต่เราเดินท่อปลวกกันนะแล้วก็ดินเข้าตัวบ้านไม่ได้ใช้ลักษณะของแผ่นพื้นสำเร็จนะ ดินเข้าตัวบ้านเพื่อที่จะเทพื้น คอนกรีตต่อไปเราเทหนา10 เซน นะ ของเราที่เห็นอยู่เป็นกำแพงกันดินนะครับสิครับคุณณัฐพล ของเราที่เห็นอยู่คือแล้วย้อนกลับมานิดหน่อยนึงของเราเนี่ยจะไม่ใช่เป็นลักษณะของรั้วสำเร็จทั่วๆไปเป็นกำแพงกันดินซึ่งมีคานล่างมี footing แล้วก็จะมี stay โดยเฉลี่ยแล้ว ประมาณ 3,000 ต่อเมตรนะเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วนี่ ก็ดูสิครับก็ดูคาน คู่ที่มายึดไอตัว เสาตัว stay ไว้นี่ วิ่งคู่กันเทแล้วเทอีกซ้ำไปซ้ำมาอย่างนี้ โดยเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ 3,000 เลยนะ ประมาณ 3,000 เลยแต่ว่าถ้าเป็นเสาสำเร็จทั่วๆไปเนี่ย 1,000ก็มี 1,200 ก็มี 1,500 ก็มีนะครับ 1,100 1,200 แล้วแต่แบบเราก็ต้องคุยรายละเอียดว่ามีคานล่างไหม ขนาดเท่าไรเสาขนาดเท่าไรความสูงเท่าไรยังไงก็ต้องไปคุยกันแต่ถ้าเป็นงานรั้ว เหมือนรั้วรอบบ้านทั่วๆไปเนี่ย ตัวที่โผล่มาเหนือพื้นดินแล้วนี่นะครับ งานรั้วอย่างเงี้ยรั้วรอบบ้านเนี่ย ก็ประมาณ 2,400 2,400 ต่อเมตร ประมาณนี้ ถ้าเป็นรั้วรอบบ้านพวกนี้ พูดถึงในเกี่ยวกับงานปูนแล้วกันโฟกัสที่งานปูน โอเคนะครับผม นี่ เราจะเทพื้นก่อนเทเสานะครับในส่วนของ งานโครงสร้างฐานราก เทพื้นก่อนถึงจะเทเสา ตั้งเสาโชว์นานๆหน่อย <laughs> เทพื้นพวกนี้เทหนา10 เซน แกะแบบคานคอดิน เดินท่อปวกบ่มปูนฉีดน้ำบ่มปูนแล้วก็ดินเข้าตัวบ้าน บดอัด วางไวเมดปูตะแกรงไวเมด บดอัดนี่คือรองทรายด้วยนะครับรองทรายด้วย ตามแนวคาน อย่าให้มีดิน นะฮะ ปูนจะได้มาประสานปูนเวลาที่เราเทพื้นจะได้มาประสานเพิ่มความแข็งแรง น้ำหนักจะถูกถ่าย นะครับถูกถ่ายเทลงตามคานตามเสาตอหม้อลงสู่ footing ลงสู่พื้นตาม step ของเขา ไอตัวพื้นภายในจริงๆนี่ ก็มีของวางบ้างนิดๆหน่อยๆนะโดยส่วนใหญ่ ก็ไม่ได้หนักอะไรมากมาย อันนี้ก็คือถือว่า เอาอยู่เหลือเฟือ นี่ดูคานตัวตีโป่งตัวนี้ครับใหญ่มากๆคานคู่นะนี่คานคู่ ตีโป่งเทจัดเต็มเลย หาใช่ครับผมราคาที่แจ้งก็คือรวมทั้งของทั้งแรงด้วยครับ ของเราใช้ไวเมต4 มิล20 คูณ 20 เซน เหล็กขนาด4 มิล20 คูณ 20 ในความหมายคือช่องมัน ปูไป เขาจะต้องงอเหล็กงอปลายเหล็กพวกนี้นะ เหล็กไวเมตนะครับต้องงอเด้อ อันนี้เขาอาจจะวางไว้ก่อนงอพวกนี้มันจะได้ยึด มันจะได้เกี่ยวกันเกาะกันจะได้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ปลายมันเขาต้องงอเข้าหากัน จุดไหนที่ ไม่มีปลายเหล็กแล้วก็มัดลวดเอาลวดช่วยมัดอะไรเงี้ยช่วยนี่ครับ มัดช่วยอย่างเงี้ยเห็นไหมมัดช่วยแต่สำคัญคือตามแนวคานนะครับตามแนวคาน นี้นะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยปูนที่เราเทใหม่มันจะได้ประสานเพิ่มความแข็งแรง บางท่านไม่เข้าใจก็คือเหมือนว่าถม ดินปรับดินเต็มพื้นที่เลยไม่เห็นคานเลยก็มีนะครับ ไม่เห็นแนวคานนี้เลยก็มีนะ ระดับดินมันจะต้องต่ำกว่าคานคานเราจะต้องโผล่ขึ้นมาเห็นไหมเห็นไหม ไม่ใช่ว่าจะไป ใส่ดินเต็มพื้นที่แล้วก็เทพื้นใหม่ทับไปอีกรอบนึงเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะความแข็งแรงแตกต่างกัน ปูนที่เราเทมันจะประสานตามตำแหน่งเสาตำแหน่งคานอย่างนี้ครับ พรุ่งนี้ก่อนเทก็ฉีดน้ำอีกรอบหนึ่งห้องน้ำ ของเราเป็นห้องน้ำคู่ คือห้องน้ำติดกันนะฮะ2 เมตรคูณ2 เมตรห้องน้ำเรา มาตรฐานบางหลังก็2 เมตรคูณ2 เมตร50นี่ ประมาณนี้นะครับหลังจากเทพื้นเสร็จแล้วเราก็ จะใส่แบบเทเสาต่อไปนี่เดี๋ยวจะพามาดู ตั้งแต่มาดูตั้งแต่ตอนตีผังเผลอแป๊บเดียวถึงงานเทพื้นเดี๋ยวจะได้เทเสาได้โครงหลังคามาอีกแล้ว โครงหลังคาอาจจะมาไม่ทันช่างอาจจะก่อก่อน <laughs> น่าจะประมาณนั้นเห็นไหมครับรวดเร็วไหมครับ Enjoy Home เฟส8อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา เดินทางต่อไป ทีมงานเราท่านใดที่อยู่ สงขลาพัทลุง ในพื้นที่ที่มีประสบกับปัญหาน้ำท่วมนะครับก็ขอให้ปลอดภัยทุกๆท่านนะครับ ทีมงาน FC ที่น่ารักท่านเจ้าของโครงการลูกค้าที่น่ารักทุกๆคนขอให้ปลอดภัยเจรถก็อยู่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะแต่ที่น้ำเข้าท่วมก็คืออำเภอหาดใหญ่ใช่ไหม หาดใหญ่แล้วก็อำเภอเมืองหรือเปล่าจังหวัดสงขลาแล้วก็ ไล่มาตรงช่วงแถวพัทลุงอะไรประมาณนี้นะครับขอให้ปลอดภัยทุกๆคนนะครับผม รุ่นล่าสุดทีมงานที่หาดใหญ่แล้วก็จะมาที่จับจองพื้นที่กันมา จะมาเรียนสัมมนาสดที่ Enjoy Home อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา หาดใหญ่ สงขลาปัตตานีนราธิวาสเนี่ยเดินทางมาเรียนปกตินะครับ รุ่นที่แล้วก็มีมาจากเชียงใหม่ รุ่นต่อไปเนี่ยดูแล้วเชียงใหม่ก็สอบถามมาอยู่ก็น่าจะมากันอีก ภาคตะวันออกเนี่ย มาตลอด ชลบุรีระยอง อะไรล่ะจันทบุรีอะไรพวกนี้ มาตลอด ทีมงานเราใกล้ๆก็ขอให้มาเจอกัน โอเคนะครับผมนี่ มาเรียนรู้จากหน้างานจริง บอกทุกข้อมูลทุกความลับ ฝากด้วยนะครับใน Super VP Course สอนมือใหม่สร้างบ้านให้ขายดีแบบสัมมนาสด สอบถามกันมาได้ถ้ามาแบบแพ็คคู่2ท่านขึ้นไปนะครับ เป็นราคาแพ็คคู่ราคาพิเศษอีกนะลดลงอีกเยอะมากๆจองสิทธิ์ก่อนที่เหลือจ่ายวันสัมมนาจองสิทธิ์ไว้ก่อนเพราะรอบหนึ่งผมรับเพียงแค่20ท่าน นะ เดี๋ยวจะพาไปเปิดไฟก่อนที่จะจบไลฟ์เราจำภาพที่ยังไม่ได้เปิดไฟไว้นะ ทีมงานเราจำภาพที่ยังไม่ได้เปิดไฟนะเห็นไหมครับ ก็ดูนิ่งๆมันดูไม่พุ่งอ่ะนี่มันดูไม่พุ่งมันดูแบบไม่ว้าวอ่ะ เดี๋ยวเราเปิดไฟปุ๊บมันจะว้าวแล้วก็เปลี่ยนแปลงทันที และจะดึงดูดสายตาคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาทันที เราจะเปิดไว้ถึงประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับ เพราะเรามีทีมงานอยู่หน้างานอยู่แล้วเดี๋ยวเขาจะมา ปิดไฟดูแลความเรียบร้อย ให้เราหลังจากนั้น บ้านสวยๆอย่างนี้สมควรจะต้องเปิดไฟโชว์เห็นไหม กระเบื้องโรงจอดรถจัดเต็มให้สวยๆนี่หญ้าติดแล้วนะครับนี่หญ้าติดแล้ว ซื้อสายยางมาเรียบร้อย ต้องตบๆหน่อยหนึ่งมันจะดูเรียบสวย ดูแบบสบายตา ดอกไม้หน้าบ้านมันจะต้องเจอแสงไฟ เนี่ย เวลาเปิดสองหลังคู่จะสวย ฟึบฟึบฟึบนี่ ทักทายทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Enjoy Home เฟส8อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาพิกัดเลยสหกรณ์โคนมอำเภอขามทะเลสอตรงมา200 เมตรด้านซ้ายมือติดถนนลาดยางมีเพียงแค่12หลังเท่านั้น วันนี้ลูกค้าก็ทักมา2ลาย อยากที่จับจองเพิ่มเติมเจรถก็คุยสอบถามข้อมูลก่อน สเต็ปการจองหลักๆของเราก็จะมี2รูปแบบแบบที่1ก็คือลูกค้าสนใจจองเบื้องต้นแล้วก็อธิบายขยายความให้กับลูกค้าถึงขั้นตอน ว่าถ้าผ่านไม่ผ่านหรือว่ายังไงแล้วก็คือเงินจอง 100% กับอีก step หนึ่งคือเราจะตรวจสอบศักยภาพของลูกค้าก่อน ผ่านเราถึงจะ รับเงินจองทำสัญญาจองแล้วก็ตรวจสอบบูโรควบคู่กันไป ซึ่ง Enjoy Home ของเราใช้ step ที่2นี่แหละครับส่วนใหญ่ใช้ step ที่2แต่บางคนเขาอยากที่จะรีบจองก่อนจริงๆก็มีนะ เขากลัวพลาดหลังนี้อะไรเงี้ย กลัวพลาดล็อกนี้แปลงนี้ แตกต่างไหมครับ แตกต่างไหม นี่แตกต่างกันเนี่ย ก็ดูหลังที่ไม่เปิดสิหลังนี้ยังไม่ได้เปิดไฟนะ กับหลังที่เปิดไฟ สวัสดีครับคุณประชา กับหลังที่เปิดไฟโอเคเดี๋ยวเราจะให้บ้านทั้งสองหลัง มีพลังงานเท่าเทียมกัน เจ้าของโครงการอย่างเรารับไม่ได้ที่จะให้บ้านหลังใดหลังหนึ่งมันดูแบบหมดแรงอ่ะรับไม่ได้ ขอบคุณทีมงานเรานะครับรดน้ำหญ้าโอ้โห หลังนี้ก็มี ดอกกล้วยไม้เหมือนกัน หลังนี้น่าอยู่ ที่ผมเคยบอกว่าตาม ส่วนตัวเราคือเราชอบหลังนี้แหละในส่วนตัวผมชอบหลังนี้เพราะด้านข้างก็ติดถนนเหมือนกันนะด้านหน้าด้านข้างติดถนนทั้งสองฝั่งเลยนะครับหลังนี้ แล้วก็ด้านหน้าก็ติดถนนภายในโครงการไง เดี๋ยวจะพาออกไปดูมุมด้านหน้า หลังจากที่เปิดไฟ เรียบร้อยแล้วทั้งสองหลังว่าพลังงานมันแตกต่างกันขนาดไหน ฟึบไฟกิ่งสวยไหมครับ มีลวดลายข้างในด้วยนะ สว่างกว่าทุกเฟสที่ผ่านมานะไฟกิ่ง เพราะว่า ช่องมันใหญ่ พื้นที่มันใหญ่ พื้นที่ที่ให้แสงออกมามันใหญ่ ดูก็ต้องสังเกตสีด้วยนะ ใช้หลอดไฟสี warm จะมาเจอกับเสาสีน้ำตาลมันจะสวย เวลาใครขับรถผ่านไปผ่านมาอย่างนี้ฮะ เขาก็จะได้เห็นบ้านสวยๆเขาก็จะคุยกันในรถว่าเฮ้ย Enjoy Home สวยจังเขาเปิดจองหรือยังราคาเท่าไรยังไงเข้าไปหาข้อมูลสิ นี่ อันนี้หลังที่หนึ่งนะครับตามผังคือหลังที่หนึ่ง หลังที่สองสองหลังที่เราเห็นอยู่ ลูกค้าจองแล้วนะครับผมลูกค้าจองเรียบร้อยแล้วเอกสารพร้อมศักยภาพพร้อม แต่เอกสารของทางโครงการเนี่ยยังไม่ค่อยพร้อม <laughs> เนี่ย ก่อนที่เราจะไปเปิดไฟเราไลฟ์กันอยู่หลังที่8ตรงนี้นะที่กำลังขึ้นโครงสร้างเนี่ย แล้วเราก็สาดกล้อง มาที่ผมบอกว่ามันดูนิ่งๆดูเงียบเหงามันดูไม่พุ่ง แต่พอณช่วงเวลานี้ แตกต่างกันไหมครับเห็นไหม สวยงาม ออร่าออร่า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Enjoy Home เฟส8อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาเปิดให้ชมบ้านจริงแล้วนะครับ ยังพอมีบ้านว่างเหลืออยู่รีบๆจับจองกันมาได้สอบถามข้อมูลกันมาได้แล้วก็ฝากทีมงานเราทุกๆคนฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย ลูกค้าที่น่ารักเพื่อนๆที่น่ารักของเราจะได้เห็นบ้านสวยๆอาจจะอยากมาอยู่ใกล้ๆกันนะ Enjoy Home อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา โอเคนะขอจบไลฟ์นี้ด้วยรูปบ้านสวยๆ ประมาณนี้นะ ด้วยภาพบ้านสวยๆประมาณนี้นะครับขอบคุณคุณประชาคุณณัฐพล คุณนัท ทีมงานเราทุกๆคนนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยนะครับขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้ บ๊ายบาย